ส้มตำถั่วใส่ปูอัดจ้า มาทานด้วยกันจ้ะ สีสันสดใสน่ากินมากเลยนะจ๊ะ มากินด้วยกันจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านคนอ้วนพากินพาเที่ยวนะคะ ส้มตำถั่วใส่ปูอัด ปูอัดกินแกล้มนะคะเพื่อนๆนะคะ สีสันสดใสมากเลยจ้า มาทานด้วยกันจ้าเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคนอ้วนพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้จะมาเสนอเมนูส้มตำถั่วนะคะ ส้มตำถั่วแกล้มปูอัดผักสดข้าวสวยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้คนอ้วนด้วยนะคะ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันเด้อ มือไม้สั่นเด้อ แซ่บอีหลี มาบ้านคนอ้วนก็มีแต่แนวแซ่บๆอะเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่เนาะ ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการรับชมจ้า